น้องเจมส์น่ารักเป็นคนมารยาทดีค่ะ สะอาดมากตัวหอมมากนะคะ น้องเจมส์เนี่ย คือเข้าใกล้เนี่ยแบบว่า โอ้โห น้ำหอมชึ่งมากเขาหอมมากสะอาด เราเดินไปใกล้เขาได้น้ำหอมหอมชึ่งนะคะ แล้วเมื่อคืนตอนเลิก เราก็ ขึ้นไปจะไปขึ้นที่รถ ก็ไปเจอน้องเจมส์เขาก็เข้ามากอดเรากอดหลังป้าหมายเดี๋ยวเจมส์กลับก่อนนะ เราก็ถามว่าคืนนี้นอนไหนอะเจมส์กลับบ้านนู้นหรือว่านอนแถวกรุงเทพเขาบอกว่าน่าจะอยู่แถวแถวกรุงเทพอะครับ เพราะว่ากลับบ้านไม่ไหวมันไกลบอกโอเคนะขับรถดีพรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็นี่ก็บอกว่าน้องเจมส์เอางี้สิเนี่ยงานมีเยอะๆน้องเจมส์ไม่ต้องกลับบ้านเลย เดี๋ยวป้าใหม่อะ เตรียมแล้วสั่งผ้าม่านในตอตอมาแล้ว บ้านหลังเนี้ยที่ว่าไม่มีคนอยู่อะ ที่แม่ซื้อเอาไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเจมมานอนนี่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะนอนหรือเปล่าก่อนมาก็พอน้องเจมมาใหม่ๆเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เคอะเขินอะไรนะเข้ากับทุกคนได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วน้องเจมจะสนิทกับแนทนุ แล้วก็ แม่กับพ่อเป็นทุนอยู่แล้ว สนิทกันมากค่ะพ่อน้องเจมกับแม่ก็สนิทกัน มีอะไรก็คุยกันปรึกษากัน มารยาทดีค่ะ เด็กคนนี้นะคะ ใช่ แล้วก็พูดเลยน่ารักป้าไหม น้องเจมส์น่ารักเป็นคนมารยาทดีค่ะ สะอาดมากตัวหอมมากนะคะ น้องเจมส์เนี่ย คือเข้าใกล้เนี่ยแบบว่า โอ้โห น้ำหอมชึ่งมากเขาหอมมากสะอาด เราเดินไปใกล้เขาได้น้ำหอมหอมชึ่งนะคะ แล้วเมื่อคืนตอนเลิก เราก็ ขึ้นไปจะไปขึ้นที่รถ ก็ไปเจอน้องเจมส์เขาก็เข้ามากอดเรากอดหลังป้าหมายเดี๋ยวเจมส์กลับก่อนนะ เราก็ถามว่าคืนนี้นอนไหนอะเจมส์กลับบ้านนู้นหรือว่านอนแถวกรุงเทพเขาบอกว่าน่าจะอยู่แถวแถวกรุงเทพอะครับ เพราะว่ากลับบ้านไม่ไหวมันไกลบอกโอเคนะขับรถดีพรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็นี่ก็บอกว่าน้องเจมส์เอางี้สิเนี่ยงานมีเยอะๆน้องเจมส์ไม่ต้องกลับบ้านเลย เดี๋ยวป้าใหม่อะ เตรียมแล้วสั่งผ้าม่านในตอตอมาแล้ว บ้านหลังเนี้ยที่ว่าไม่มีคนอยู่อะ ที่แม่ซื้อเอาไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเจมมานอนนี่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะนอนหรือเปล่าก่อนมาก็พอน้องเจมมาใหม่ๆเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เคอะเขินอะไรนะเข้ากับทุกคนได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วน้องเจมส์จะสนิทกับแนทนุ แล้วก็ แม่กับพ่อเป็นทุนอยู่แล้ว สนิทกันมากค่ะพ่อน้องเจมส์กับแม่ก็สนิทกัน มีอะไรก็คุยกันปรึกษากัน มารยาทดีค่ะ เด็กคนนี้นะคะ ใช่ แล้วก็พูดเลยน่ารักป้าไหม น้องเจมส์น่ารักเป็นคนมารยาทดีค่ะ สะอาดมากตัวหอมมากนะคะ น้องเจมส์เนี่ย คือเข้าใกล้เนี่ยแบบว่า โอ้โห น้ำหอมชึ่งมากเขาหอมมากสะอาด เราเดินไปใกล้เขาได้น้ำหอมหอมชึ่งนะคะ แล้วเมื่อคืนตอนเลิก เราก็ ขึ้นไปจะไปขึ้นที่รถ ก็ไปเจอน้องเจมส์เขาก็เข้ามากอดเรากอดหลังป้าใหม่เดี๋ยวเจมส์กลับก่อนนะ เราก็ถามว่าคืนนี้นอนไหนอะเจมส์กลับบ้านนู้นหรือว่านอนแถวกรุงเทพเขาบอกว่าน่าจะอยู่แถวแถวกรุงเทพอะครับ เพราะว่ากลับบ้านไม่ไหวมันไกลบอกโอเคนะขับรถดีพรุ่งนี้เจอกัน แล้วก็นี่ก็บอกว่าน้องเจมส์เอางี้สิเนี่ยงานมีเยอะๆน้องเจมส์ไม่ต้องกลับบ้านเลย เดี๋ยวป้าใหม่อะ เตรียมแล้วสั่งผ้าม่านในตอตอมาแล้ว บ้านหลังเนี้ยที่ว่าไม่มีคนอยู่อะ ที่แม่ซื้อเอาไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเจมมานอนนี่นะ